สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่ Money Online คลิปนี้ Yimreseach นะคะ หลายคนยังไม่เคยรู้จัก Yimreseach Yimreseach เป็นการทำแบบสอบถามที่สามารถแลกรางวัลเข้า เพพาว ก็ได้ แลกเข้า Wallet ก็ได้ ถ้าใครที่ยังไม่เคยเล่นแล้วอยากเล่นก็ดูคลิปนี้นะคะ Yimreseach เล่นได้ทั้งมือถือแล้วก็คอม เล่นได้ทั้ง Android แล้วก็ iOS เล่นได้ทั้งเว็บแล้วก็แอป ใครสะดวกอันไหนเราก็เลือกอันนั้น ส่วนวิธีการสมัครของยิมก็สมัครไม่ยาก พอเรากดที่ลิงก์เขาก็จะขึ้นหน้าประมาณแบบนี้มาให้ การสมัครของเขามีทั้ง Facebook Line แล้วก็Google นุชแนะนำว่าให้สมัครผ่านอีเมล ทำไมถึงแนะนำให้สมัครผ่านอีเมล เพราะว่าเวลามีแบบสอบถามเข้า เขาจะแจ้งมาทางเมล แต่ถ้าใครสมัครผ่าน Facebook Line หรือ Google อันนี้นุชไม่แน่ใจนะว่าขั้นตอนต่อไปมันเป็นยังไง เพราะว่านุชสมัครผ่านเมล วิธีการสมัครผ่านเมลก็คือให้เรามาใส่อีเมลของเราตรงนี้ แล้วก็เบอร์มือถือของเรา แล้วเราก็มาตั้งรหัสผ่าน เสร็จแล้วกดที่คำว่าสมัครสมาชิกตรงนี้ หลังจากนั้นเดี๋ยวเขาก็จะมีน่าจะมีคำถามที่เขาจะถามเราอีกประมาณ 2-3 ข้อ เราก็กรอกให้มันครบนะคะ ใครที่จะโหลดแอป เราสมัครให้เสร็จก่อนแล้วเราค่อยไปดาวน์โหลดแอปนะ เว็บกับแอปแตกต่างกันไหม ในการทำแบบสอบถามไม่แตกต่างกัน แต่ในการแลกของรางวัลมันแตกต่างกัน การเล่นผ่านเว็บ เราสามารถแลกเข้าได้แต่ เพพาว แต่ถ้าเราเล่นผ่านแอป เราแลกเข้า Wallet ก็ได้ แลกเข้า เพพาว ก็ได้นะ อันนี้ก็เอาที่เราสะดวกแล้วก็สบายใจละกัน ส่วนแบบสอบถามเข้า ตรงนี้ ในหน้าแอป ตรงนี้นะ แบบสอบถามมันจะอยู่ตรงนี้ แบบสอบถามของเขาไม่ยากนะ นุชว่ามันก็มีทั้งแจกคะแนนฟรี แล้วก็แบบสอบถามที่ง่ายๆ ที่แจกคะแนนง่ายๆ 5 คะแนน 10 คะแนน 20 คะแนน อันนี้ก็ให้เรามาเช็คตรงนี้ แล้วก็ทำบ่อยๆ อีกอันนึงที่สำคัญเลยก็คือการทำแบบสอบถามทดสอบสิทธิ์แฟนขั้นเทพ ซึ่งตัวนี้สำคัญนะคะ เพราะว่ามันจะเป็นการทำแบบสอบถาม แล้วเราจะได้ส่วนลดคะแนนในการแลกของรางวัล อันนี้เราก็ลองทำแล้วก็ลองดูละกัน อีกอันนึงที่หลายคนมองข้ามก็คือตรงนี้ การกดดูวิดีโอ การกดดูวิดีโอเราจะกดดูได้ทุก 6 ชั่วโมง แล้วการกดดูวิดีโอ 1 ครั้ง เราสามารถรับได้ 1 คะแนน อันนี้คือการกดดูวิดีโอนะ ส่วนการแนะนำเพื่อนเมนู 3 ขีดซ้ายบน เสร็จแล้วให้เรามาตรงนี้ค่ะ ตรงที่เขาเขียนว่าเชิญเพื่อน เราก็กดเข้าไป เสร็จแล้วเราก็กดคัดลอกลิงก์แล้วก็เอาไปแนะนำเพื่อนนะคะ อันนี้สำหรับคนที่อยากจะแนะนำเพื่อน ส่วนไม่แนะนำเพื่อนเล่นได้ไหม ถอนได้ไหม อันนี้เล่นได้ถอนได้ เพราะว่าการแลกของรางวัลครั้งแรกนุชก็ไม่ได้แนะนำใคร นุชก็เล่นเองถอนเองเหมือนกันแต่ประมาณนี้นะคะ การแลกของรางวัล มาตรงนี้ ที่เขาเขียนว่าแลกคะแนน กดเข้าไป เสร็จแล้วให้เรามาตรงเมนูสีเขียวตรงนี้ ที่เขาเขียนว่าแลกของรางวัล การแลกของรางวัลของเขา คนที่เพิ่งแลกครั้งแรก เขาจำเป็นจะต้องให้เราอัปโหลดรูปบัตรประจำตัวประชาชนด้วยนะคะ เพราะว่ามันถือว่าเป็นรายได้ อันนี้ก็นุชแลกไปหลายรอบแล้วนะ ก็ลองดูละกัน ถ้าใครไม่สะดวกก็ไม่ต้องเล่นนะคะ แต่ว่า อันนี้มันเป็นการแลกของรางวัลเข้าบริษัทก็เลยนุชก็เลยยอมอัปโหลดรูปไป ซึ่งคนที่แลกครั้งที่ 2 3 4 5 อันนี้ไม่ต้องนะ ฟังดีๆนะคะ ถ้าเราจะแลกของรางวัลของ Yimreseach ครั้งแรกจำเป็นจะต้องอัปโหลดรูปบัตรประจำตัวประชาชน เพราะว่าเขาจะไม่ขึ้นหน้านี้ให้จนกว่าเราจะอัปโหลดรูปเสร็จ พอเราอัปโหลดรูปเสร็จเขาถึงจะขึ้น แต่การแลกของรางวัลในครั้งถัดไป เขาจะขึ้นแบบนี้ให้อัตโนมัติ อันนี้ไม่งงนะคะ เราก็ลองทำลองศึกษาดู เราจะเข้าใจ ขั้นตอนต่อไป อันนี้นุชแลกหลายรอบแล้วนะ ขั้นตอนต่อไปให้เรามาใส่รหัสผ่านตรงนี้ อันนี้เป็นรหัสผ่านที่เราได้ตั้งไว้ในระบบนะ แล้วก็วันเดือนปีเกิดของเรา แล้วก็เลขบัตรประจำตัวประชาชน หลังจากนั้นให้เรามาติ๊กตรงนี้ เราจะแลกอันไหน เพพาว หรือบัตรเงินสด แต่คะแนนของนุชมี ได้แค่บัตรเงินสดเท่านั้น พอเรากรอกทุกอย่างครบ เราก็กดที่คำว่าถัดไป เดี๋ยวนุชขอจัดการแป๊บหนึ่งนะ พอเรากดที่ถัดไปเสร็จเขาก็จะขึ้นอย่างนี้มาให้ การแลกของรางวัลของเขา True Money ก็ได้ AIS One Two Call ก็ได้ แต่นุชไม่มี AIS ของนุชมี True Money เราก็ติ๊ก True Money เสร็จแล้วเขาก็จะขึ้นรายละเอียดแบบนี้มาให้ 400 บาทจะใช้อยู่ที่ 1,800 คะแนน นุชจะได้ส่วนลดตรงนี้ 10% ซึ่งส่วนลดตรงนี้ได้มาจากไหน ที่นุชเพิ่งบอกไปเมื่อกี้ค่ะว่าเป็นการทำแบบสอบถามทดสอบสิทธิ์แฟนขั้นเทพเราก็จะได้ส่วนลดคะแนน 10% ตรงนี้เพื่อที่จะ เขาเรียกอะไรเพื่อที่จะลดคะแนนให้มันใช้คะแนนน้อยลงแล้วก็จะได้จำนวนเงินเท่าเดิม ตรงนี้นะ เราก็กดที่คำว่า ไม่ใช่คำว่าสิเราก็ติ๊กตรง400เสร็จแล้วกดที่คำว่าเสร็จสิ้นตรงนี้ เขาจะบอกว่าคำร้องขอสำเร็จแล้ว แต่ประมาณนี้นะคะเราก็กดกลับได้อันนี้คือการแลกของรางวัล คะแนนเรายังไม่ลดนะ รีเฟรชหน้าจอนิดหนึ่ง นี่ค่ะคะแนนเราลดแล้วตอนแรกเรามีอยู่ 2,700 กว่า 2,780 แล้วเราก็ไปแลกเมื่อกี้อีก 1,800 ก็จะเหลืออยู่ที่ 980 แล้วมีเมลยืนยันการแลกของรางวัลมาแล้วนะ นี่ค่ะ Yimreseach เขา การแลกการจ่ายรางวัลของเขาเขาจะจ่ายเป็นรอบนะไม่ใช่ว่าเราแลกแล้วรอ1อาทิตย์2อาทิตย์มันถึงจะได้ นี่ค่ะ ขอบคุณที่ร่วมทำแบบสอบถามกับ Yimreseach ซึ่งการแลกของรางวัลเราจะใช้ตรงนี้ มูลค่าบัตรก็คือ 400 การแลกของรางวัลเราจะได้ภายในวันที่ 20 ของเดือนนี้ อันนี้คือการจ่ายรางวัลของเขา ก็อย่างที่นุชบอกค่ะว่า Yimreseach เขาจ่ายรางวัลเป็นรอบๆเหมือน อะไรนะลาคูเทนอันนั้นเขาก็จ่ายเป็นรอบเหมือนกัน อย่างของยิมเนี่ยเราแลกของรางวัลวันนี้แล้วเราจะได้อีกทีก็คือวันที่ 20 ของเดือนนี้แต่ถ้าเราแลกหลังจากวันที่เขากำหนดเราก็จะได้ ในเดือนถัดไปวันที่ 6 ของเดือนถัดไป ซึ่งเกณฑ์การตัดยอดของเขาอันนี้นุชไม่รู้นะคะว่าเขาตัดยอดไปจนถึงวันที่เท่าไหร่แต่ว่าเดี๋ยวเขาก็จะมีบอกเราเองเลยว่าเราจะได้รางวัลในเดือนไหน จะประมาณนี้นะคะสำหรับการแลกของรางวัล ก็ อย่างที่นุชบอกแล้วว่ามันเป็นการทำแบบสอบถามที่ว่า สายฟรีมันเล่นได้จริงๆเล่นได้ 100% แล้วก็นุชแลกไปหลายรอบแล้ว บางคนอาจจะมองว่าค่าธรรมเนียมมันโหด 25% แต่อย่าลืมนะคะเราไม่มี เพพาว ในเมื่อเราไม่มี เพพาว เราก็ต้องยอมเสียค่าธรรมเนียมที่มันค่อนข้างแพงแต่ถ้าเรามี เพพาว แล้วเราไม่อยากเสียค่าธรรมเนียมเราก็รอเล่นให้ได้ 4,500 คะแนนแล้วเราก็ไปแลกเข้า เพพาว นะจะประมาณนี้นะคะสำหรับการ สมัครการเล่นแล้วก็ทำการทำแบบสอบถามของ Yimreseach อันนี้อาจจะยาวนิดนึงนะคะแต่ว่านุชอยากให้ดูให้จบจริงๆเพราะว่า อันนี้บอกทุกอย่างแล้วก็ ถ้าใครเม้นมาถามว่า ชื่อแอปอะไร เล่นยังไง ถอนขั้นต่ำเท่าไหร่ การจ่ายรางวัลของเขาจ่ายวันไหน อันนี้ขออนุญาตไม่ตอบนะ เพราะว่านุชบอกหมดทุกอย่างแล้วในคลิปนี้ ยังไงก็ฝากช่องด้วยนะคะ Money ออนไลน์ช่องนี้มีทั้งฟรีแล้วก็ลงทุน ส่วนฟรีสตูดิโอมีแต่ของฟรี ใครชอบแบบไหนก็กดติดตามแบบนั้น แต่ถ้าจะให้ดีก็กดติดตามทั้งสองช่องเลยนะคะ Yimreseach ลิงก์สมัครนุชลงไว้ให้ที่ใต้คลิปนะคะ คลิปนี้ก็หมดแล้ว แล้วเจอกันคลิปหน้านะคะ ขอบคุณค่ะ